1. คนมีแนวโน้มที่จะทำความปรารถนาของตัวเองให้เป็นจริง โรเจอร์สคิดว่าที่จริงแล้วคนเราเกิดมามีแรงขับเคลื่อนเป็นแรงจูงใจพื้นฐานอยู่แล้ว
วันนี้ฉันเจอผู้ชายคนหนึ่งในสวนสาธารณะ
และในเรื่องของ
สุดยอดมาก เป็นพ่อเทพบุตรชัดๆเลย
พูดปากเปล่าไม่มีหลักฐานเอารูปมาสิ
ฉันไม่กล้าถ่ายรูปเขา
ตอนสถานีวิทยุรับคนใหม่แม้แต่เดือนมหาลัยเธอยังกล้าให้เขาลงทะเบียนได้เลยมีเรื่องอะไรที่เธอไม่กล้าด้วยเหรอ
โอ้ยนี่
อย่าลืมทำการบ้านให้เสร็จเลย
มันคนละชั้นกันเลยนะรู้มะ
อย่าลืมนะ และมาส่งด้วยนักเรียนทุกคนเจอกันอาทิตย์หน้า
สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ ฉันดีเจสุยเชียน วันนี้จะเปิดเพลงที่เพิ่งออกใหม่ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ เพลงนี้ร้องโดยลินหยางศิลปินหน้าใหม่แห่งวงการเพลงค่ะ
เป็นอะไรเหรอ
ดื่มด่ำกับเสียงของสุยเชียนอยู่นะ
ฉันว่าเธอน่ะดื่มด่ำกับความหึงของตัวเองมากกว่า ยังจะบอกว่าไม่ใช่อีกเหรอเธอเนี่ย ทำไมเหรอ
ฟังเพลงนี้สิ เป็นเพลงที่เพราะมากเลยนะ ฉันต้องหาหน่อยแล้ว
นี่เป็นโรคที่เกิดจากการทำงานของเธอนะเนี่ยส่งข้อความไปถามก็ได้นี่
ไม่เอาอ่ะฉันขีดเส้นขั้นระหว่างพวกเขาชัดเจนแล้ว เป็นอีจิน ว่าแล้วเชียว ครั้งนี้ทำไมเขาถึงไม่ลงโฆษณาในหน้าเพจของตัวเองล่ะ ว้าวเป็นอันดับ2ในชาร์ตแล้ว ครั้งนี้ทำให้หลินหยางนี่ดังได้ในพริบตาเดียวอีกแล้ว
อีจินของเธออีกแล้วเหรอ
เธอว่าอีจินเป็นคนยังไงกันแน่ ตอนแรกก็เพราะเพลงเพลงเดียวที่ทำให้สีกวนฉุนดังแต่กลับไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใครกันแน่น่ะ ครั้งนี้ร่วมมือกับนักร้องใหม่อีกแล้ว ลึกลับเกินไปแล้วนะ เธอว่าเขาจะเป็นนักเขียนหรือเปล่าอะหรือจะเป็นอาจารย์สอนวรรณกรรม
หรืออาจจะเป็นคนโรคจิตก็ได้นี่
เธอต่างหากที่โรคจิตห้ามดูถูกไอดอลของฉันนะ
ฉันชมเขาต่างหากเล่าถ่อมตัวจะเกือบถึงขั้นโรคจิตแล้วนะ
เธอเคยเห็นคนเอาคำคำนี้มาชื่นชมคนอื่นหรือยังไงเนี่ยเธอบอลหาเรื่องใช่ไหมฮะ
เอ้ย นี่พอแล้วหยุดตีฉันได้แล้ว
อย่าขยับนะมานี่เลยนี่
อูเยียน คืนนี้กินข้าวด้วยกันนะฉันจะตามเว่ยห้าวมา
ฉันมีธุระพวกเธอสองคนกินกันเถอะ
อูเยียน ฉันอยากจะคุยกับเธอหน่อย
ไม่ต้องหรอก ก่อนหน้านี้ฉันเห็นเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันดีกว่าเว่ยห้าวซะอีกแต่ในเมื่อก่อนที่พวกเธอจะคบกันไม่คิดที่จะมาคุยกับฉันงั้นตอนนี้กับต่อไปก็ไม่จำเป็นแล้วล่ะ
อูเยียนพวกเราไม่ได้
งั้นเว่ยห้าวเคยชอบเธอเหรอ
ทำไมแม้แต่เธอก็ยังถามแบบนี้ล่ะ
งั้นจะถามแบบนี้ละกัน เขาเคยบอกว่าชอบเธอไหม
พวกเราสองคนโตด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก เวลาของพวกเราสองคนก็ยาวนานเหมือนคู่แต่งงานที่อยู่กันมานานแล้ว เธอเห็นคู่รักที่แต่งงานกันมานานคู่ไหนบอกรักกันทุกวันบ้างล่ะ
งั้นที่จริงแล้วเว่ยห้าวก็ไม่เคยบอกอย่างชัดเจนเลยว่าเขาชอบเธอ
คำว่าชอบไม่จำเป็นต้องพูดออกมาก็ได้นี่นะ งั้นเธอว่า ก่อนหน้านี้เขาซื้อข้าวเช้ามาให้ฉันใช่ไหมะไปซื้อของกับฉัน ประตูหอเกือบจะปิดจะกลับไม่ทันอยู่แล้วก็ยังขี่จักรยานไปรับฉันนี่ไม่ได้เรียกว่าชอบหรือไง
งั้นเธอเคยบอกว่าชอบเขาไหม การสารภาพรักสำหรับเธอแล้วมันอาจจะเป็นพิธีการที่ไม่มีความหมาย แต่ว่าการระบุความสัมพันธ์มันต้องใช้สิ่งนี้ เธอไม่พูดเขาก็ไม่พูด พวกเธอสองคนเดากันไปมาจนอีกฝ่ายหายไป
ฉัน ถ้างั้นอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปียังต้องใช้คำว่าชอบนายคำนี้มาเน้นย้ำอีกแล้วก็งั้นที่คบมาก็เสียเวลาเปล่านะสิ ตอนนี้ก็คบเสียเวลาเปล่าจริงๆ งั้นฉันก็สามารถแต่งเพลงกับอีจินได้อย่างแน่วแน่ไม่แปรเปลี่ยนแล้วละสิ เย้ดีใจจังเลย
อยากร้องไห้ก็ร้องเถอะ
ทำไมฉันต้องร้องไห้ด้วยชีวิตใหม่ของฉันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วต่างหาก ดูสิ ข่าวกลุ่มของสถานีวิทยุ ตอนนี้ฉันกำลังจะเดินไปยังเส้นทางที่จะทำให้ความฝันของชีวิตเป็นจริงแล้วตั้งสมาธิไม่มีเวลากับความรักของหนุ่มสาวแล้ว สาวคนที่เคลมว่าตัวเองเป็นนักแต่งเพลงอีจินเปิดเผยความรักกับดาราสีกวนฉุน พระเจ้าช่วยนี่ อีจินเป็นผู้หญิงเหรอเนี่ย?